สวัสดีจ้า วันนี้คลิปมะม่วงจ้ะ ดูค่ะท่านผู้ชม ลมแรงเนาะ มะม่วงตกเยอะจ้ะ มะม่วงลูกใหญ่นะคะ มะม่วงใหญ่จ้ะ นี่อันที่แก่ก็มีนะคะ
กรุงเทพธุรกิจ Biz Insight ทุกวันจันทร์เวลา 13:30 น.
ท่านผู้ชมต้องการไหมคะ ลูกแก่ๆก็มีจ้ะ ทักมาเลยนะคะ โทรมาก็ได้จ้ะ ถ้าอยากกินจ้า ทักไปที่เบอร์ของลูกสาวก็ได้จ้ะ นี
ช่วงนี้มาดูอุต่สาหกรรมรถยนต์กันหน่อยค่ะคุณผู้ชมคะอุตสาหกรรมรถยนต์นี่ก็ถือว่ามี
มาชมกันเด้อจ้า
supply chain ค่อนข้างยาวนะแต่ว่าต้องพูดว่าเป็นอุตสาหกรรมรถยนต์แบบเดิมดั้งเดิม
มีแต่ลูกใหญ่ๆเลยค่ะ
ก็คือสันดาป สันดาปรถยนต์สันดาปนะคะแต่ว่าที่เรากำลังมองในอนาคตคือพวก EV ต่างๆกำลังมาแต่ว่าก่อนช่วงนี้ที่เราจะฟังต่อไปก่อนจะเปลี่ยนไปเรื่องของ
นี่ ลูกแก่ก็ 4 ลูก 4 ลูก 20 บาทนะคะ
EV เนี่ยมาดูเพราะว่ายอดส่งออกรถยนต์เนี่ยยังคงเป็น
ลูกใหญ่ๆจ้ะ ถ้ารองมาก็5 ลูกจ้ะ 5 ลูก20 บาท
ตัวที่เป็นดัชนีชี้วัดได้ว่าเศรษฐกิจโลกดีไหมแล้วก็ในประเทศเนี่ยมีการขาย AEV มากน้อยแค่ไหนนะคะในช่วง
นี่สุกก็มีนะคะ
4 เดือนแรกของปี 2566 ค่ะคุณผู้ชมคะ
เยอะมากเลยถ้าต้องการก็โทรมาจะไปเก็บให้ค่ะ
ทางสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย โดยเฉพาะทางกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์ก็ออกมาเปิดเผยตัวเลข
อันนี้พอดีลมแรงนะคะ
บอกว่าตั้งแต่มกราคมถึงเมษายน 66 เนี่ยนะคะ มีการผลิตรถยนต์เนี่ยมากถึง 620,000